สวัสดีครับ ภาษาอีสานมื้อนี้นะครับโอ้หลังจากวิ่งนะครับ นี่อยู่นอกสถานที่ครับอ่าเป็นลักษณะคำขยายนะครับมื้อนี้จะเป็นลักษณะคำขยาย ซึ่งมีเยอะมากในภาษาอีสานนะครับ ลักษณะสีอ่าสีมันก็จะมีแดงจึ่งขื่ง แดงใจวาย แดงอองตองนะครับ แดงจึงคืงก็จะเป็นลักษณะสีแดงสดนะครับ แดงใจวายกับผ่าแตงโมออกมามันแดงใจวายนะครับ แดงอองตองลักษณะแก้มแก้มสาวโอ้สาวหนึ่งแดงแก้มแดงอองตองเป็นตาฮักตาหักคือเป็นลักษณะสีแดงเลือนะครับ แดงอองตองนี่คือคำขยาย ลักษณะสีซึ่งมีทุกสีนะครับ สีเหลืองเหลืองเออเฮอนะครับ น้ำเงินหรือว่าสีฟ้านะครับ สีแหล่แหล่เอ็นเอ็นนะครับมีมีทุกสีนะครับ อีกอันนึงนะครับเป็นคำลักษณะมุนนะครับ มุนหมายถึงคำว่าแหลกแหลกละเอียดหรือว่าแหลกแหลกลานอะไรประมาณนี้นะครับ